เราก็จะมองถึงลักษณะของ space แค่นั้นว่าแบบโหพอเดินเข้ามาในชานชาลาแล้วเนี่ยโห space มันใหญ่มากเลยนะมันเป็นหลังคาที่แบบใหญ่อลังการมากแล้วมันดูโอ่อ่ามากๆแล้วพอได้มาศึกษาข้อมูลนะก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วรูปแบบของเขาอ่ะมันได้แรงบันดาลใจมาจากเออเป็นสถานีรถไฟที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมันเลยย้อนกลับไปในสมัยนั้นก็ช่วงประมาณรห้าเนี่ยการสร้างโครงสร้างหลังคาแบบนี้ได้โดยที่ไม่มีเสามารองรับนี่มันเป็นอะไรที่ผมว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยครับแล้วก็ด้วยรูปแบบของสถาปัตยกรรมที่ออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิตาลีมาริโอ ตามันโยเนี่ยเขาเป็นการผสมผสานกันมันจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบคลาสสิกครับแต่เป็นยุคเรเนซองส์หรือว่าอย่างบางที่เองก็จะบอกว่ามันเป็นยุคนีโอคลาสสิกในแต่ละครั้งที่ผมขับมาก็จะเริ่มดูแล้วแล้วก็จะเริ่มเก็บเฮ้ยหัวเสาเป็นอย่างนี้นะตรงนั้นเป็นอย่างนี้เฮ้ยด้านหน้าฝั่งตรงข้ามเขามีอนุสาวรีย์แบบช้างสามเศียรอยู่ด้วยนะแล้วก็อย่างล่าสุดที่รู้สึกว่าแบบเราเพิ่งรู้เลยก็คือ ผมก็เรียกสถานีหัวลำโพงมาตลอดทั้งที่จริงๆชื่อจริงๆต้องเรียกสถานีกรุงเทพ
จริงๆแล้วชอบระเบียงข้างหน้าเนี่ยด้านหน้าเนี่ยที่เป็นกระจกโค้งเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันมีความสวยงามแล้วก็เป็นที่จดจำนะฮะแล้วก็ประกอบไปด้วยเสาเสาลอยคู่ที่ขึ้นไปริมระเบียงอย่างเงี้ยนะฮะเป็นไอออนิกแบบเนี้ยผมว่ามันมันมันมีความคลาสสิกผมผมรู้สึกว่าการมาอยู่ในหัวลำโพงเนี่ยเหมือนเราไม่ได้อยู่เมืองไทยเหมือนเราอยู่อิตาลีเหมือนเราอยู่ที่ไหนที่มีมีมีการผสมผสานศิลปะร่วมสมัยเอาไว้ได้ได้อย่างงดงามที่สุดครับ
มันมีหลายจุดที่สวยนะ แต่ถ้าให้ติ๊บเลือกจริงๆติ๊บคงจะเลือกตรงข้างในอาคารค่ะ เพราะว่าการตกแต่งของที่นี่ค่ะ เรียกได้ว่าสวยสดงดงามจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโถงทางเดินนะคะ ที่เป็นบันไดเนี่ยก็ทำมาจากหินอ่อน รวมถึงเสาภายในอาคารนะคะ ก็สร้างโดยหินอ่อนทั้งหมด และสิ่งสำคัญที่เรียกได้ว่าสะดุดตามากๆก็คือเพดานแห่งนี้นั่นเองค่ะ เป็นเพดานไม้สักนะคะ สลักลายนูน มันหาดูได้ยากมากๆเลยค่ะ
คือผมว่าหัวลำโพงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่ ที่เราเห็นและเราชื่นชอบกันนะฮะผมว่าหัวลำโพงนี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มาถึงแล้วเนี่ยต้องมาดูว่าวิธีการสร้างแบบเมื่อก่อนเขาสร้างมันแบบไหนมีรถไฟมาจอดปั๊บแล้วก็เป็นชานชาลาคนลงมาปั๊บก็ต้องเดินไปผ่านจุดที่ห้องโถงใหญ่นะฮะว่าเอ๊ะคนที่มาจากหลากหลายทั่วประเทศเนี่ยจะต้องมาเจอกันที่นี่